สวัสดีครับ อยู่สวนคือเก่าแล้วครับผม งานก็ต้องทำครับ อาหารก็ต้องหาครับผม <laughs> ครับ เห็ดคือเก่าครับผม ครับ กำลังตายเลย โอ้ย ขาด ขาดแล้ว ขาดแล้ว ต้องใส่น้ำมัน ใส่น้ำจิ้ม เดี๋ยว แมงกินครับ หอยกิน แซ่บหลาย กินก่อนคนพุ่น เชี่ยวชาญอีกแล้ว <laughs> เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญทั้งเห็ด เชี่ยวชาญทั้งหน่อไม้ ต้องฟ้าวครับ มีแต่แนวมากิน จักแมง จักหนอน จักหอย ญาติคนกิน คนคือคนญาติมันกินหมดเหรอวะ <laughs> แมงญาติคนหรือคนญาติแมงหมด มันไผมันมันครับ <laughs> ไผเห็นก่อนก็ได้กินก่อน คนญาติแมงกิน เน่าก็บ่เอา อะไรเน่า เน่าก็บ่ต้องเอา ดีครับ ต้องสิ ลาย ลีดีขนาด เอามาใส่ ดู นี่ เหลือหนอน <laughs> หนอนไปกินก่อน ญาติหนอนกิน อยู่ข้างใน ญาติหนอน ตัวนี้ครับ หนอนเห็นบ่เนี่ย นี่ หนอน ตัวหนอน นี่ ตัวนี้แหละ กินก่อนคนเนี่ย นี่ นี่นะครับ ตัวนี้ละตัวกินเห็ดนะ ญาติหนอนกินครับนี่ พอแล้ว อิ่มหมดละ คนกินในบัดนี่ ไป <laughs> ของแซ่บครับ อิหยังก็อยาก คนก็อยาก แมงก็อยาก โอ้ย โอเคครับผม ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตย่านนอนต่อครับผม